การขายตรงนะคะ ขายประกันนะ โดยเฉพาะนะคะบนถนนเครือข่ายเนี่ยท่านมีประสบการณ์มามากกว่า สามสิบ ปี ไม่ต้องพูดถึงนะคะ สามสิบ กว่าปีนี่หลับตาทำนะคะ ก็ยังได้จริงไหมคะ มีทั้งประสบความสำเร็จมามากมายนะคะ แต่ที่สุดยอดที่สุดนะคะสำหรับที่นี่นะคะ ท่านเองประสบความสำเร็จนะคะ กับธุรกิจ crowd วัน อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ ทุกท่านก้าวเข้ามาเป็นนะคะมนุษย์เรียกว่ามนุษย์ที่สามารถสร้าง passive ได้จริงๆภายใน สี่ เดือนนะคะ เพราะผู้นำท่านนี้นะคะท่านรับรายได้มากกว่า สอง ล้านบาทในระยะเวลาแค่ สี่ เดือนเท่านั้นนะคะ และมีชีวิตนะคะที่ย้ายฝั่งได้จริงๆนะคะจาก Active Income มาเป็น Passive Income จากธุรกิจ crowd วัน ตั้งแต่ สี่ เดือนนั้นจนมาถึงวันนี้นะคะ ร่วมปีแล้วนะคะที่ท่านได้มีชีวิตที่ดีแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตกับธุรกิจ crowd วัน นะคะ วันนี้นะคะทุกท่าน ตั้งใจฟังนะคะ ตั้งใจฟังท่านนะคะ เพราะท่านคือตัวจริงนะ เสียงจริงในวันนี้นะ ที่จะมาถ่ายทอดกับหัวข้อทำไมต้อง crowd วัน นะคะ กดสติกเกอร์ไฟลุกนะคะ ต้อนรับนะคะ upline ของพวกเราท่านอาจารย์ธนบดี นฤเบศร์ค่ะ
ครับดวงดาวไม่เคยดับลับจากฟ้าโชคชะตาก็ไม่อาจกำหนดฝัน บอกตัวเองว่าต้องสู้อยู่ทุกวันถึงฝั่งฝันด้วยใจนี้ที่คราววันครับ ครับท่านผู้ดำเนินรายการนะครับท่านโค้ชเปิ้ลสุวิมลกาลามุสิกนะครับท่าน วิทยากรนะครับท่านโค้ชศักดิ์ อภิศักดิ์ชัยยนต์นะครับท่านครูบาอาจารย์ท่านโค้ชและนักการตลาดคราววันที่รักท่าน ธนบดีนฤเบศครับขอบคุณผู้ที่ให้โอกาสทางธุรกิจท่านดรชัชวัฒน์รัตน์ศิลปากรนะครับขอบคุณผู้ก่อตั้ง ท่านโจนัสอิลิกเวอร์เนอร์นะครับและก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมแบ่งปันในห้อง ออนไลน์ Academy นะครับซึ่งเป็น ห้องที่รวบรวมเป็นศูนย์รวมของยอดโค้ชนะครับทั้งสิ้นเลยนะครับที่อยู่ในห้องนี้ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมแบ่งปันนะครับซึ่งวันนี้ได้รับหัวข้อทำไมต้องคราววัน ท่านที่รักครับหลังจากที่นะครับเราได้ฟังถึงความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายนะครับจาก ท่านโค้ชศักดิ์ นะครับเรียบร้อยไปแล้วว่าธุรกิจเครือข่ายนะครับมันมีความน่าสนใจ อย่างไรนะครับมันมีมนต์เสน่ห์ตรงไหนทำไมคนถึง หลงไหลนะครับในความเป็นธุรกิจเครือข่ายกันนะครับตัวผมเองสามสิบกว่าปี นะครับไม่เคยออกจากเส้นทางสายนี้เลยนะครับเพราะเสน่ห์ของธุรกิจเครือข่ายนี่เอง นะครับถามว่าทำไมต้องเป็นคราววันถ้าในมุมของธุรกิจเครือข่ายนะครับก็ต้อง ยอมรับว่านะครับเมื่อโลกมันเปลี่ยนนะครับเราก็คงจะต้องหา เครื่องมือนะครับที่มันเหมาะกับยุคสมัย ท่านที่รักครับ ในมุมของความสำเร็จที่ผมได้รับจาก ธุรกิจ crowd one นะครับที่ใช้เวลา เพียงสี่เดือน กับความไม่พร้อมในทุกเรื่องนะครับไม่พร้อมทั้งในเรื่องของ เงินทุนที่จะสมัครไม่พร้อมทั้งในเรื่องของเขาเรียกว่า เรื่องของความน่าเชื่อถือต่างๆนะครับก็คือมันลดลงมากนะครับ สำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับหมดเงินหมดแรงและหมดเครดิตจริงๆช่วงที่เริ่มต้นจากธุรกิจนี้ถือว่าเป็นวิกฤตหนักของชีวิตเลยด้วยซ้ำไปนะครับ นะครับหลังจากที่ผมได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจนะครับที่ประสบความสำเร็จได้เพราะมันเป็น crowd one ด้วยความง่ายด้วยความที่มันทรงพลังในเรื่องของผลลัพธ์นี่แหละครับจึงทำให้ นะครับผมสามารถสำเร็จอยู่ได้ถ้าเป็นธุรกิจอื่นนะครับก็คงไม่สามารถที่จะสำเร็จได้โดยไวขนาดนี้นะครับเนื่องจากว่าเหมือนกับบริษัทสุพีเดิมที่ผมเคยทำนะครับถือว่าง่ายกว่า แอมเวย์ ง่ายกว่าขายประกันเยอะแต่ผมต้องใช้เวลาถึงสองปีนะครับผมถึงจะมีรายได้หลักแสนต่อเดือนแต่กับ crowd one นะครับสองแสนกว่าบาทนี่ผมใช้เวลาแค่เดือนแรกก็ผ่านแล้วนะครับ เดือนที่สี่ก็ทะลุสองล้านกว่าเข้าไปแล้วนะครับนี่คือความง่าย ท่านที่รักครับหลังจากที่เรามีโอกาส ศึกษา เรียนรู้เรื่องของธุรกิจเครือข่ายนะครับปีเตอร์ดักเกอร์ได้บอกไว้ว่านะครับถ้าสมมติว่าคุณ เลือกธุรกิจเครือข่ายถือว่าเป็นการเลือกที่ชาญฉลาดมากแต่ถ้าคุณเลือกธุรกิจนี้จากเจ็ดองค์ประกอบนะครับซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญในการเลือกธุรกิจเครือข่ายนะครับก็จะทำให้คุณนะครับประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและที่สำคัญก็คือยั่งยืนด้วย เจ็ดองค์ประกอบนะครับที่ปีเตอร์ดักเกอร์นะครับได้ สอนกับนักธุรกิจเครือข่ายทั่วโลกนั่นก็คือบริษัทต้องมีความมั่นคงโปร่งใส ตรวจสอบได้นะครับสินค้าสำคัญมากๆนะครับแผน ก็สำคัญสุดๆนะครับถ้าแผนไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับแน่นอนครับให้ทำให้ตายก็ไม่มีก็ไม่ไม่สำเร็จก็ไม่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 รวยประมาณนี้นะครับเพราะแผนบาง สุดก็ เรื่องของเทรนด์ของธุรกิจ ถ้าเราทำธุรกิจที่ธุรกิจเครือข่ายที่ มันล้าหลัง นะครับมันไม่ตอบโจทย์ เรื่องของยุคสมัยต่างๆนะครับก็อาจจะทำได้แต่มันจะเหนื่อยนะครับ และสำคัญที่สุดเรื่องของ timing จังหวะเวลาก็สำคัญนะครับเก่าเกินไปก็ยากใหม่เกินควรก็ยากนะครับและอีกข้อหนึ่งก็คือทีมผู้บริหารนะครับนะครับทีมทีมที่อยู่บริษัทนั้นนะครับถ้าสมมติว่า เขาไม่มีความเป็นมืออาชีพไม่เก่งนะครับบางทีก็เหนื่อยเหมือนกัน นะครับสำคัญที่สุดก็คือผู้ประกอบการนะครับทั้งหมดทั้งปวงนะครับองค์ประกอบอื่นใดก็ตาม แม้จะสมบูรณ์บ้างนะครับแต่ว่าถ้าผู้ประกอบการไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ ในมุมของธุรกิจเครือข่ายไม่เข้าใจผู้คนนะครับก็และที่สำคัญไม่ลงมาดูแลเองก็ยากเหมือนกันนะครับต่อให้จะมีเงินมากขนาดไหน ถ้าไม่มีความเข้าใจในมุมของธุรกิจเครือข่ายก็ยาก นะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดองค์ประกอบนี้จึงเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะเลือกธุรกิจจากเจ็ดองค์ประกอบนี้นะครับบริษัท crowd1 ถือว่าเป็นบริษัทที่ควรเลือก และต้องเลือกมากที่สุดในช่วงเวลานี้ในจังหวะนี้และในยุคสมัยนี้ ถามว่าทำไม ข้อที่หนึ่งก็คือบริษัทนะครับซึ่งมีมั่นคงโปร่งใสตรวจสอบได้และที่สำคัญก็คือขยายไปทั่วโลกณปัจจุบันนี้เกือบจะครอบครอบคลุมทั่วโลกแล้วนะครับ ร้อยเกือบสองร้อยประเทศทั่วโลกณปัจจุบันนี้นะครับ มีสำนักงานที่ตั้งมีการจดทะเบียนชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือส่วนที่หนึ่งนะครับ และที่สำคัญก็คือเป็นบริษัทที่ถือว่าทั่วโลก นะครับให้การยอมรับนะครับ Alexa Rank ก็ได้จัดอันดับ นะครับแรงของ crowd1 ติด นะครับอันดับหนึ่งมากว่าสองปี นะครับณปัจจุบันนี้แม้จะล่วงลงไปนะครับก็ด้วยเรื่องของการสร้างฝูงชนการนำฝูงชนไปเข้าใช้บริการด้วยเงื่อนไขอื่นใดก็ตามนะครับอาจจะเป็นการชะลอตัว แต่แป๊บเดียวนะครับเมื่อฝูงชนเติบใหญ่ขึ้นมา ด้วยกลยุทธ์ต่างๆที่ crowd1 ได้วางเอาไว้นะครับอันดับต่างๆก็จะขยับขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งอีกไม่นานนะครับท่านที่รักครับ อันนี้ก็คือในมุมของบริษัทนี่เชื่อถือได้นะครับตรวจสอบได้และมีความมั่นคงจริง ในมุมของสินค้าท่านที่รักครับต้องยอมรับนะครับโลกที่มันเปลี่ยน ในยุคปัจจุบันนี้นะครับถ้าสินค้าอยู่ในหมวดบริการสินค้าในรูปแบบที่ดิจิตอล ที่ไม่สาไม่จับจับต้องไม่ได้นะครับเราก็ จะรู้ว่าโลกจากนี้เป็นต้นไปคนที่ร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีของโลกล้วนแต่ไม่มีสินค้าอยู่ในมือเหมือนกับบัณฑิตบัณฑิตอึ้งรังสีนะครับได้ออกคลิปมานะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนนะครับถ้าใครก็ตามที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มสินค้าที่เป็นดิจิตอล นะครับก็จะรวยมากในยุคปัจจุบันนี้นะครับซึ่งถือว่านะครับ crowd1 ก็มีสินค้าในกลุ่มนี้ นะครับเป็น online product นะครับและ service นะครับเป็นสินค้าในหมวดบริการท่านที่รักครับ และส่วนที่สามนะครับนั่นก็คือในเรื่องของแผนการตลาดนะครับท่านไม่ต้องไปหาแผนการตลาดที่ไหนนะครับที่มันเรียบง่ายและทรงพลังเท่ากับแผนของ crowd1 เนื่องจากเขาออกแบบแผนได้อย่างสมดุลมากท่านที่รักครับ คนที่จะประสบความสำเร็จในเส้นทางเครือข่ายเขาไม่ได้ร่ำรวยจากแผนหน้านะครับ ถ้าบริษัทใดก็ตามออกแบบแผนการตลาดที่จ่ายค่าแนะนำมากๆนะครับแผนกลางกับแผนหลังแทบจะไม่มีอะไรเลย นะครับด้วยแผนที่ผ่านมานะครับบริษัทเครือข่ายที่เป็นสินค้าก็ตามนะครับถ้าไปมุ่งเน้นในการจ่ายค่า ค่าแนะนำเยอะๆเขาเรียกว่าแผนหน้าเยอะๆเนี่ยนะครับคนที่สร้างทีมจะไม่มีรายได้เลยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการเกลี่ยรายได้ที่สร้างความสมดุลในแผนไม่เข้าใจ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจส่วนใหญ่ที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขารวยจากแผนกลางและแผนหลังนะครับ นะครับบางทีนะครับถ้าสมมุติว่าโดยแผนโดยทั่วไปนะครับซึ่งรายได้ที่เขาจ่ายมันจำกัดด้วย นะครับแผน stair step จ่ายสูงสุดอย่างมากก็ไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแผนที่เป็น binary นะครับก็จ่ายสูงกว่าแผน stair step แน่นอนแต่ถ้าออกแบบไม่ดีนะครับก็แผนหลังแทบจะไม่ไม่เหลืออะไรเลย เพราะฉะนั้นท่านที่รักครับ crowd one เป็นการออกแบบแผนที่สมดุลสุดๆแผนหน้าก็คือแผน Fear of Loss เนี่ยนะครับ crowd one เขาต้องการให้เราคืนทุน นะครับภายในสิบสี่วัน นะครับเขาแตะเบาๆที่แผนหน้าประมาณนั้นนะครับแต่เขาไปเน้นที่แผนกลาง กับแผนหลังนะครับแผนกลางที่นี่เขาจ่าย จับคู่สูงถึง สี่แสนต่อสัปดาห์นะครับถึงสามล้านต่อสัปดาห์ นะครับตั้งแต่ การซื้อแพ็กเกจ White Black Gold นะครับซึ่ง สี่แสนต่อสัปดาห์จนกระทั่งถึงสามล้านต่อสัปดาห์ถ้าเราเป็น ตำแหน่งไทยตำแหน่ง ambassador สามดาวเนี่ยนะครับ แผนนี่เป็นแผนใหญ่มาก และที่สำคัญแทบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ เกิดคะแนนอ่อนบวกแข็ง จ่ายสูงถึงสี่เท่า และเพดานการจ่ายก็สูงมากๆนะครับแผนนี้นะครับเป็นแผนที่หลายคนเปลี่ยนชีวิตมาเยอะแล้วนะครับ ท่านทราบไหมครับว่าแผนการตลาดโดยทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าเราลงแพ็กเกจเล็กๆเนี่ยนะครับ ห้าพัน กว่าบาทนี่นะครับแผนโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแผนที่มีสินค้าเขาจะจ่ายให้ท่านสูงสุดไม่เกินวันละ ห้าพัน กว่าบาท หรือสูงสุดก็ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนหกหมื่น ประมาณนี้นะครับนั่นคือเพดานของ ของแผนการตลาดโดยทั่วไป แต่ crowd one นั่นนะแผนที่เขาใช้เงินลงทุน ห้าพัน กว่าแต่เพดานของเขาจ่ายสูงถึงล้านหกต่อเดือนเลยนะครับ นี่เขาเรียกว่าแผนที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง นะครับนอกจากนั้นเขายังจ่าย matching ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านธีระครับแล้วจ่ายเท่ากันทุกชั้นด้วยนะครับ ลูกหลานเหลนโหลนเพียงแค่เราแนะนำ นะครับตามเงื่อนไขนะครับตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบห้า user ติดตัวเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าแผนเนี่ยเป็นแผนกลาง ที่สร้างให้คนร่ำรวยและเป็นเศรษฐี และที่สำคัญ crowd วันยังมีแผนหลังเขาเรียกว่า long term residual bonus หรือบำนาญชีวิตซึ่งไปหาที่ไหนก็หาไม่เจอแล้วครับถ้าไม่ได้ออกแบบและคอนเซปต์เหมือน crowd วันยังไงก็สร้างแบบนี้ไม่ได้ เพราะแผนที่มันมีสินค้ามันต้องมีการซื้อซ้ำจะต้องมีการรักษายอดถึงจะจ่าย ถึงจะจ่าย เขาเรียกว่า passive ตรงนี้ได้ นะครับ แต่กับ crowd วันนะครับเขาไม่ได้ จากการซื้อซ้ำและรักษายอดแต่เป็นการนำฝูงชนทั่วโลกที่ crowd วันเขาสร้างขึ้นมา เข้าใช้บริการแพลตฟอร์มคู่ค้าแล้วนำ กำไร จากการ โฆษณากับจากการเข้าใช้ของฝูงชน crowd วันนั่นนะครับ เอามาจ่าย นะครับเพราะฉะนั้นรายได้ข้อนี้ไม่ใช่ รายได้จากโครงสร้างตัวเองด้วยนะครับแม้ทีมจะหลับทั้งสายเลิกทั้งทีม นะครับรายได้ข้อนี้ก็ยังได้นะครับถ้าเรามีคุณสมบัติ สาม เอ พี ท่านที่รักครับอันนี้ก็คือแผนหลังที่ที่สร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนและมีศักดิ์ศรีครับท่านที่รักไม่ใช่ตำแหน่งสูงมากแต่ว่าไม่มีรายได้เองนะครับ มันไม่มีศักดิ์ศรีครับมีแต่ตำแหน่งแต่ไม่มีรายได้แต่กับ crowd วันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ทุกตำแหน่งจะมีระดับของการจ่ายผลตอบแทนในช่องทางของ long term นะครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด เลเวลเนี่ยนะครับท่านที่รักครับพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับตำแหน่งต่างๆนั่นนะครับเขาจะ เอาเงินเข้าไปใส่ในแต่ละช่องเท่ากันนะครับเราอยู่ ตำแหน่งใดก็ตามนะครับ under ก็คือใต้ผังตำแหน่งที่เราเป็นใต้ตำแหน่งที่เราเป็นนั่นนะครับเราสามารถแบ่งได้ทุกเลเวล นะครับและบำนาญข้อนี้สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับทายาทได้ไม่มีที่ไหนแล้วครับนี่คือแผนหลังนะครับที่ ที่ทรงพลังมากๆนะครับ นะครับนี่คือแผนการตลาดที่ถูกออกแบบมาอย่างเข้าใจ นอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของ timing หรือจังหวะเวลานะครับต้องยอมรับนะครับธุรกิจเครือข่ายถ้าเราทำบริษัทที่ใหม่เกินไปนะมันยากมาก เหมือนกับบริษัท crowd วันนะครับรุ่นบุกเบิกเนี่ยเขาต้องใช้ความอดทนใช้ความพยายามใช้ทัศนคติที่เป็นบวกสุดๆนะครับเขาถึงมาถึงทุกวันนี้ ถามว่าทำไม ก็เขาเริ่มต้นบนความเบลอของธุรกิจ ไม่อะไรไม่มีอะไรเป็นความจริงสักเรื่อง นะครับเวลาไปส่งต่อโอกาสให้ใครก็ขายความฝันขายจินตนาการคิดอาจคาดว่าน่า จะเป็นเช่นนั้นเช่นยกตัวอย่างว่านะครับ crowd วันนะครับ เขา มีแนวคิดในการสร้างฝูงชนด้วย Network Marketing ถ้าเขาสามารถสะสมเขาตั้งเป้าหมายว่าสองปีเขาจะสร้างฝูงชนให้ได้ยี่สิบห้าล้าน user และเขาจะนำฝูงชนไปต่อรองและเขาใช้บริการกับแพลตฟอร์มคู่ค้าอย่างน้อยห้าอุตสาหกรรมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่มีสักอุตสาหกรรมที่ crowd1 ไปจำ และตอนนั้นการเริ่มต้น ก็แค่ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นนะครับกว่าจะไปถึงยี่สิบ ห้าเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าเมื่อ ไหร่ นะครับเขาขายความฝันขายจินตนาการนะครับแล้วก็บอกว่านะครับในอนาคตนะครับถ้า crowd1 เติบใหญ่เขาจะเปิดสำนักงานนะครับใหญ่ที่ดูไบนะครับซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีวี่แววนะครับเป็นแค่ความฝันเป็นแค่จินตนาการที่ไปคุยกับผู้คน นะครับและที่สำคัญก็บนความไม่เข้าใจของสังคมไทยบนความไม่เข้าใจของภาครัฐด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นความยากมากไม่ว่าธุรกิจใดก็ตามนะครับช่วงเริ่มต้นเป็นช่วงที่ยากลำบากสุดๆด้วยความไม่ชัดเจนนะครับนี่ก็คือถ้าใครผ่านตรงนั้นมาได้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ มันเป็นช่วงที่ยากลำบากมากสำหรับบริษัทใหม่ ส่วนบริษัทที่เปิดมานานนะครับก็ยากนะครับปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงกิฟฟารีนนี่แทบจะหลายคนแทบจะเมินหน้าแล้วเนื่องจากว่ามันนานเกินไป แอมเวย์อย่างนี้นะครับบริษัทที่เปิดมายาวนานก็ต้องยอมรับว่าเราไปตอนนี้ แค่เอ่ย ชื่อ บริษัทเนี่ย เขาก็เมินหน้า กัน แล้วเนื่องจากว่า ไม่ได้ หมาย สองปีเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเป็นความเขาเรียกว่าจังหวะพอดิบพอดีเลยนะครับเรียกว่า timing พอดีพอดีจริง เราเวลาที่เขาประชุมกันเนี่ยนะครับนี่คือมืออาชีพส่งตรงมาจาก ไอ ซี ที นะครับเขาเลือกคัดสรรแต่มืออาชีพทั้งนั้นนะครับที่มาอยู่ในแต่ละฝ่ายแต่ละแผนกของ crowd1 และเขามีความเป็นทีมสูงมากและข้อที่เจ็ดนั่นก็คือผู้บริหารผู้ประกอบการหรือเจ้าของเนี่ยนะครับนอกจากมีความรู้มีความเข้าใจมีวิสัยทัศน์มีจิตแห่งการเป็นผู้ให้นะครับและที่สำคัญก็คือนะครับเขาเป็นคนเก่งครับท่านที่รักครับสามปีที่ผ่านมาไม่ต้องพิสูจน์นะครับ crowd1 นะครับโจนัสอิลิกแวนเนอร์นะครับผ่านมาแล้วเกือบทุกมิติอุปสรรคปัญหาสารพัดเขาเติบโตบนวิกฤตโควิด ทั่วโลกนะครับเขาเติบโตบนการผันผวนของคริปโตเคอเรนซีนะครับเขาเติบโตบนสงครามนะครับและเขายืนอยู่ตรงนี้อย่างสง่างามนะครับ ถามว่าถ้ามือไม่ถึงจริงๆถ้าไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจจริงๆมาไม่ถึงวันนี้จริงๆครับท่านที่รักนี่คือ เจ้าของนะครับและที่สำคัญ crowd วัน ยังมีมีความโดดเด่น กว่าเจ็ดองค์ประกอบที่ปีเตอร์ดักเกอร์ ได้พูดไว้ นั่นก็คือที่ crowd วัน มีคนประสบความสำเร็จทุกระดับชั้นโดยใช้เวลาเพียงสองปีเศษเท่านั้นนะครับ crowd วัน มีตำแหน่งตั้งแต่ team leader จน กระทั่งถึง ambassador สามดาวท่านที่รักครับท่านเคยเห็นบริษัทใดที่สามารถสร้างผู้นำระดับสูงสุดได้โดยใช้เวลา แค่ สองปี กว่า ไม่มีหรอกครับ ครับ ท่านที่รักครับ บริษัทซูปีเดิมที่ผมอยู่นะกว่าคนจะขึ้นตำแหน่งตรงนี้ได้ใช้เวลากว่าสิบปีตำแหน่งสูงสุดเนี่ยนะครับบริษัทแอมเวย์วิทัศน์พรเจเด็ดกว่าจะขึ้นมงกุฎทูตใช้เวลากว่าสิบปีนะครับนะครับพูดถึงรายได้เนี่ยโอ้ไม่ติดฝุ่น ambassador สามดาวของ crowd วัน ไม่ติดฝุ่นจริงๆท่านที่รักครับเพราะฉะนั้นนะใช้เวลากว่าสิบปีและเจ๋งมากนะครับขึ้นตำแหน่งนั้นได้แต่ crowd วัน ง่ายสุดๆท่านที่รักครับและที่สำคัญสร้าง Passive Income ได้จริงด้วยเราก็เห็นนะครับเดี๋ยวท่านดร.กรณัฐก็จะมาพูดให้เราฟังว่า Passive Income จาก crowd วัน เนี่ยครับ มันสวยสดงดงามอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือทำไมต้องเป็น crowd วัน ท่านที่รักครับ crowd วัน คือ มหาสมุทรแห่งเงินตรานะครับ เราทำบริษัทธุรกิจเครือข่ายโดยส่วนใหญ่ท่านที่รักครับ ถ้าเราทำบริษัท ที่สินค้ามันไม่ไปบริษัทมันเล็กเนี่ยนะครับมันมันเหมือนกับหาหาหาปลาในแม่น้ำลำคลองอ่ะ มันไป ไกลไม่ได้ด้วยสินค้ามันไม่ไปนะครับด้วยความเป็นบริษัทที่มันเล็กเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปไกลกว่านั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราฐานะที่เป็นแม่ทัพแม่ทีมก็หากินตามแม่น้ำลำคลองใกล้ๆบ้าน ไปไกลกว่านั้นไม่ได้แต่ถ้าเราเลือกบริษัทที่เติบใหญ่หน่อยนะครับก็อาจจะนะครับ หา ถ้าเป็นปลาก็หาหาปลาตามแม่น้ำลำคลองที่มันกว้างใหญ่ขึ้น นะครับแต่ crowd วัน นี่มันมันคือ มหาสมุทรแห่งเงินตรา มันคือ ทรัพย์ในจักรวาลนะครับเนื่องจากว่า crowd วัน มันไปทั่วโลกนะครับตอนนี้ควบครอบคลุมเกือบทุกหย่อมหญ้าของประเทศของโลกโลกนั่นแหละครับตอนนี้ นะครับเติบโตอย่าง กับไวรัสโควิดเลยนะครับท่านที่รักครับนี่ก็คือความสุดยอดของความเป็น crowd วัน นะครับผมไม่อยาก จะ บอก นะครับ ท่านที่รัก ว่า พูดถึงในมุมของแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับเขาออกแบบมาด้วยจุดประสงค์ที่แตกต่างกันไปบางแพลตฟอร์มก็ออกมาเพื่อให้บริการบางแพลตฟอร์มก็ออกมาเพื่อระดมทุนบางแพลตฟอร์มก็ออกมาเพื่อระดมฝูงชนนะครับบริษัทที่เขาออกแบบแพลตฟอร์มมาเพื่อให้บริการอาจจะด้านด้านการเงินด้านการบริการด้านอาหารด้านการ เดินทางอะไรก็แล้วแต่บางแพลตฟอร์มก็ออกมาเพื่อระดมทุนแต่ crowd วัน คือแพลตฟอร์มระดมฝูงชนนะครับเป็นแพลตฟอร์มกลางเพื่อเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มคู่ค้าที่เป็นอุตสาหกรรมออนไลน์แล้วก็สร้างฝูงชน นะครับนี่ คือคอนเซปต์ของ ธุรกิจนี้ซึ่งมันสวยสดงดงามมากๆท่านที่รักครับใครก็ตามที่ทำธุรกิจ crowd วัน นะครับ นะครับท่าน ท่านจะหายห่วงในเรื่องของความเสี่ยง นะครับ ท่านไม่มีความเสี่ยง ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะครับถามว่าเงิน ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับที่ท่านจ่ายลงไปเนี่ยนะครับซื้อแพ็กเกจนะครับท่านได้สินค้าและบริการกว่า หกหมื่น บาท นะครับ แค่ได้แพลตฟอร์มออนไลน์ระดับโลกมาทำเงินตลอดชีวิตตลอดไปเนี่ยก็ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับ เขายังให้เราเข้าถึงถึงเกมถึงหกสิบเก้ายูโรนะครับ สิทธิ์ในการเข้าถึงห้องเรียนรู้บนแพลตฟอร์มมินโดตลอดชีพมูลค่า สี่หมื่น กว่าบาทครับ สิทธิ์ในการเข้าถึงห้องเรียนรู้บนแพลตฟอร์มมูลเบอร์ดี้หกเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ ให้แต้มอีก ห้าพัน แต้มนะครับ ท่านลองไปบวกดูสิครับสินค้าและบริการกับเงิน ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยคุ้มขนาดไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของการซื้อแพ็กเกจแล้วท่านไม่ต้องกลัวนะครับแค่แพ็กเกจนี้ก็ทำให้ท่านใช้เงินไม่หมดอ่ะเพราะแพ็กเกจ ไว้ ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยท่านสามารถขยับตำแหน่งเป็น ambassador สามดาวได้เลยนะครับ ถ้าท่านสร้างฝูงชน ห้าพัน กว่าบาทกับเพดานการรับผลตอบแทนสูงถึง หนึ่งล้านหกแสน บาท นะครับ Crowd Bonus บวก matching นี่นะ ครับ ถือว่ามันไม่มีที่ไหนหรอกครับที่จ่ายขนาดนี้แล้วถามว่าการรักษายอดจะต้องรักษายังไงในปีแรกท่านท่าน สมัครเข้ามาลงทะเบียน นะครับจากนั้นก็ ปลดล็อก การไหลของเงิน นะครับซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเนี่ยนะครับท่านที่รักครับ ท่านสามารถที่จะทำเงินได้ตลอดปี นะครับทำเงินกับ crowd วัน ได้ตลอดปีทุกช่องทาง นะครับ แต่เงื่อนไขที่ท่านจะได้ รับเนี่ยนะครับอย่าง Crowd Bonus เนี่ยยังไงท่านก็ได้แต่ว่า Fear of Loss มีเงื่อนไขว่าจะต้องแนะนำสี่ภายในสิบสี่วันนะครับ Matching ท่านจะต้องแนะนำ ให้ครบห้าที่เหลือนะครับถ้าท่านคุณสมบัติครบนั่นหมายความว่าท่านไม่ต้องรักษายอดท่านสามารถทำ เงิน นะครับได้อย่างไร้ ขีดจำกัดเลยนะครับสามารถขยับตำแหน่งได้ตามที่ท่านต้องการได้เลยจะเป็นตำแหน่งไหนเพราะ crowd วัน เขาไม่ได้ บอกว่าการที่คุณจะขึ้นตำแหน่งเกียรติยศคุณจะต้องเป็นตำแหน่งคุณจะต้องซื้อแพ็กเกจไทเทเนียมไม่ใช่นะครับแพ็กเกจเล็กๆเนี่ยก็ได้แล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น นี่ก็คือแผนการตลาดที่เขาออกแบบมาที่เรียบง่ายและทรงพลังนะครับไม่มีแผน ใดนะครับที่เรียบง่ายขนาดนี้มีโอกาสขนาดนี้นะครับถามว่า crowd วันเนี่ยเขาจ่ายผลตอบแทน น้อยหรือเปล่า ถ้า crowd วันจ่ายผลตอบแทนน้อยนะครับป่านนี้ crowd วันไม่ไม่ลำบากหรอกครับมันไม่มีใครที่จะมานะครับ มามาทำลายล้าง crowd วันหรอกครับแต่ที่มันเกิดทุกวันนี้เพราะคนที่ทำเขารวยไง จนกระทั่งบอกห้ามโปรโมทรายได้กันเลย นะครับให้โปรโมทเรื่องโน้นนี่นั่นได้แต่อย่าโปรโมทเรื่องรายได้ถามว่าทำไม มันจะเป็นจุดให้คนอื่นเขาโจมตี เพราะมันรวยไวไงครับ ช่วงเวลาแค่ปีเศษๆเนี่ยสามารถ ทำเงินก็ไม่รู้ขนาดไหน ถ้าพูดถึงรายได้นะ crowd วันที่มีปัญหาเพราะรายได้เยอะนี่แหละครับไม่ใช่มีปัญหาเพราะไม่มีรายได้นะครับ จนกระทั่ง หลายคนบอกโอ้โหระวังนะแต่ก็กลับไปกลัวจะเสียภาษีอีก รายได้มันเยอะจัดกลัวว่าจะต้องเสียภาษีโน่นนี่นั่นเออ ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะฉะนั้นท่านที่รักครับในความเป็น crowd วันนะครับผมศึกษามาทุกแพลตฟอร์ม ท่านจะเอาแพลตฟอร์มไหน แพลตฟอร์ม Money Game ใช่ไหมหรือจะเอาแพลตฟอร์ม นะครับที่ทีมของเรากำลังจะไปทำอยู่เนี่ยจะให้พูดถึง concept ไหมพูดถึงแผนรายได้ไหมพูดถึงความเป็นไปได้ไหม ไม่ติดฝุ่น crowd วันหรอกท่านที่รัก ต่อเอาหลายๆแพลตฟอร์มรวมกันยังสู้ crowd วันแพลตฟอร์มเดียวไม่ได้ นี่คือความเป็น crowd วันนะครับท่านท่านลองเอามาดูซิแพลตฟอร์มไหน นะครับแพลตฟอร์มของคนไทยเหรอ ไม่ได้ดูถูกคนไทยนะครับแต่ด้วย connection ด้วย วิสัย ทัศน์มันไม่ผ่าน นะครับคนไทยนี่เก่งมากไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้ แต่สิ่งที่ คนไทยทำลำบากก็ด้วย connection นะครับด้วยสายป่าน นะครับด้วยแนวความคิด นะครับคนไทยเนี่ยคิดได้ทุกเรื่องนะครับแต่สายป่านไม่ถึง connection ไม่ได้วิสัยทัศน์ไม่ไป นะครับ มันเหมือนกับที่โค้ชศักดิ์ พูดเมื่อกี้แล้วผมก็อยากจะบอกอย่างเงี้ยว่าพวกนี้มันมันเป็นเรื่องของ อ่าเรื่องของภาพลักษณ์เรื่องของ อ่าค่านิยม อันนี้คือเรื่องจริงนะครับท่านที่รักครับ มันเหมือนสินค้าที่ดีที่สุดที่พม่านี่นะครับ เป็นสินค้าที่เบอร์หนึ่งของพม่าเข้ามาเมืองไทยก็ลำบากแล้วครับ เพราะด้วยความเชื่อของคนไทยว่าสินค้าพม่ามันจะสู้ของไทยได้ยังไง แค่มาเมืองไทยก็ลำบากแล้วนะครับสินค้าที่ดีที่สุดในลาวเป็นเบอร์หนึ่งของเราเข้ามาเมืองไทยก็ลำบาก สินค้าที่ดีที่สุดของกัมพูชามาเมืองไทยก็ลำบาก เมืองไท ยนั่นนะครับผลิตสินค้าต่อ ให้จะเจ๋งขนาดไหนก็ไปได้แค่พม่าลาวกัมพูชาไปไกลกว่านั้นก็ไปได้แต่ยากมากครับท่านที่รักครับด้วยมีความรู้สึกว่าโอ้ย Made in Thailand มันจะสู้ของ ประเทศอื่นเขาได้ยังไงนะทั้งที่ของคนไทยก็เจ๋งสุดๆนะครับแต่ แต่ว่าความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นแพลตฟอร์มก็เหมือนกันจะเอาแพลตฟอร์มของไทยนะครับจะไปเทียบของคนยุโรปเขาได้ยังไงมันคนละชั้น นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่รักครับในอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะวิเคราะห์ไม่ได้โจมตีแต่มัน เป็นเช่นนั้น นะครับเพราะฉะนั้น crowd วัน คือแพลตฟอร์มออนไลน์ระดับโลกคือเบอร์หนึ่งของโลกที่ใช้แพลตฟอร์มในการสร้างฝูงชนแล้วนำฝูงชนไปเข้าใช้บริการกับอุตสาหกรรมออนไลน์ระดับโลกมันเป็นแนวคิดแรกของโลก นะครับนี่คือทำไมต้องเป็น crowd วัน ครับเอาละครับท่านที่รักครับเดี๋ยวนะครับท่านบอส